วันนี้มาแนะนำสบู่ล้างมือของ King Stella ค่ะ มี สอง รุ่น จะเป็นตัว Hand Fresh Extra Mild Liquid Soap นะคะ จะเป็นสบู่ล้างมือสูตรอ่อนโยนพิเศษนะคะ แล้วก็ตัว Hand Foam ของ King Stella นะคะ ค่ะ ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น Liquid Hand Soap นะคะ หรือสบู่เหลวล้างมือที่เรามีความคุ้นชินในการล้างประจำบ้านของแต่ละคนนะคะ ก็คือกดบีบง่ายล้างง่ายนะคะ ก็มีมีฟองอ่อนๆอ่อนโยนนะคะ ส่วน Hand Foam ด้านนี้นะคะ เวลากดออกมาเนี่ยก็คือจะมีหัวบีบที่สามารถ กลั่นฟองอ่อนนุ่มนะคะ แล้วก็ทำให้เรา enjoy ต่อการล้างมือมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวสบู่เหลวล้างมือสูตร Extra Mild ของเรานะคะ ถ้าถามว่าแตกต่างยังไงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดนะคะ ก็คือ แบรนด์อื่นเนี่ยเขาอาจจะมีบางแบรนด์ที่เขาใช้ส่วนของส่วนผสมของพาราเบนนะคะ ไตรโคซาน ไตรโคคาบานนะคะ ซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อ แล้วก็ใช้สารทำความสะอาดเป็น เอส แอล เอส นะคะ ซึ่งสามารถทำให้เรามีการระคายเคืองต่อผิวมือได้นะคะ ก็ส่วนผสมของตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากที่เราใช้สารสกัดจากข้าวโพดนะคะ ที่ทำให้ทำความสะอาดมือโดยที่มีความปลอดภัยต่อผิวนะคะ เราก็ยังใส่ตัว shea butter กับตัวมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ ซึ่งปกติตามแบรนด์ท้องตลาดทั่วไปค่ะ เขาอาจจะใส่แค่กลีเซอไรด์เพื่อทำให้รู้สึกว่าลื่นมือ แต่ของเราค่ะ การที่เราใส่ shea butter กับมอยเจอไรเซอร์ไปค่ะ ก็ทำให้ผิวมือค่ะมีความนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้มือไม่แห้งตึงค่ะ ซึ่งตัวสบู่เหลวล้างมือ Extra Mild เรานะคะ มีทั้งหมด สาม กลิ่นค่ะ กลิ่นแรกนะคะจะเป็นกลิ่น Bubble Gum นะคะ จะเป็นกลิ่นขายดีที่สุด แล้วก็เป็นกลิ่นยอดฮิตที่หลายๆคนเนี่ยติดใจในกลิ่นนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่สามารถมีใครลบสถิติเขาได้เลยนะคะ อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยจะรู้สึก feeling ของการอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เป็นกลิ่นอ่อนโยนไม่แหลมติดจมูกนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ชอบกลิ่นนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนกลิ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นพีชค่ะ สำหรับสาวๆที่ชอบแบบความหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆท่านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกรุ๊ป product ของ King Stella Hand Foam นะคะ ซึ่งถามว่ากรุ๊ปนี้เนี่ยมาจากไหนนะคะ เนื่องจากว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ มันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยมี Hand Foam ออกมานะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถล้างมือแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคให้มีสุขอนามัยที่ดีค่ะ ตัวนี้นะคะสารที่สำคัญนะคะก็คือปกติแล้วค่ะ ถ้าเกิดเราล้างมือแบบฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ แบรนด์อื่นๆ หรือว่าคู่แข่งอื่นๆในท้องตลาดอาจจะใส่สารฆ่าเชื้อ บี เค ซี นะคะ ซึ่งเป็นสารที่องค์การอนามัยโลก เขาจะอ้างถึงว่าควรมีสารนี้ในการฆ่าเชื้อโควิด แต่ของเราอะค่ะ เราจะเลือกใช้สารฆ่าเชื้อนะคะ เป็นสาร ไอ พี เอ็ม พี นะคะจากญี่ปุ่นซึ่งเราเลือกใช้ตัวไทมอลนะคะมีความปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนต่อผู้ใช้งานนะคะถามว่าอ่อนโยนปลอดภัยในที่นี้หมายความว่ายังไงนะคะเราอาจจะล้างมือและเรามีการหยิบจับอาหารต่อเนื่องหลังจากเราล้างมือค่ะตอนที่เรารับประทานอาหารค่ะก็คือไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีสารเคมีตกค้างหรือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่าของเราค่ะเลือกใช้สารฆ่าเชื้อที่ดีและปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ นอกจากสาร ไอ พี เอ็ม พี นะคะที่เราเลือกใช้ตัวไทมอลมาเป็นสารฆ่าเชื้อในตัว hand foam ของเรานะคะซึ่งมันมีความปลอดภัยแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะคะเราก็มีการใช้เทคโนโลยี Odor X จาก king s' stella นะคะที่สามารถช่วยเราดับกลิ่นเหม็นคาวติดมือนะคะไม่ว่าจะทำอาหารกลิ่นเนื้อสัตว์นะคะหรือว่ากลิ่นอาหารกลิ่นแรงที่ติดมือนะคะก็สามารถเอาอยู่ด้วยตัว hand foam ของ king s' stella ค่ะซึ่งตัว hand foam ของ king s' stella นะคะเรามีทั้งหมด สี่ กลิ่นนะคะกลิ่นขายดีนะคะกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่น Rice Milk นะคะหรือว่ากลิ่นน้ำนมข้าวนะคะตัวนี้จะมีความหอมหวานแต่ว่าไม่หวานจนเกินไปนะคะมีความละมุนละมุนนิดนึงนะคะก็เป็นกลิ่น signature ที่ไม่มีใครเหมือนเลยค่ะกลิ่นต่อไปนะคะแน่นอนค่ะ Bubble Gum นะคะขายดีในทุกๆซีรีส์นะคะก็เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของ king s' stella เช่นกันนะคะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนเช่นกันค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นกลิ่น Wild Honey นะคะหอมละมุนธรรมชาติเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งป่าจริงๆเลยนะคะแล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นกลิ่น After Shower ค่ะอันนี้จะหอมเหมือนเราอาบน้ำใหม่ๆก็จะมีกลิ่นที่สดชื่นแล้วก็ดู hygiene ดูสะอาดค่ะ และคุณสมบัติการฆ่าเชื้อของตัว hand foam นะคะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะใช้งานง่ายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวโฟมนะคะหรือว่าตัวสบู่เหลวล้างมือ Extra Mild นะคะเพียงกดแค่ปั๊มเดียวนะคะแล้วก็ล้างมือสักห้าวินะคะก็เชื่อเลยค่ะว่าสามารถล้างมือของเรานะคะให้สะอาดไม่แห้งตึงแถมสร้างความนุ่มชุ่มชื้นกับผิวมือด้วยค่ะ ถามว่าจะใช้ตัวสบู่เหลว Extra Mild หรือว่าตัว Hand Foam ดีนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะก็แนะนำให้ใช้เป็นตัว Extra Mild เลยค่ะเพราะว่าตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่เรามั่นใจว่าอ่อนโยนจริงๆนะคะใช้แล้วไม่แห้งตึงใช้ได้กับชีวิตประจำวันในทุกๆวันเลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ concern เกี่ยวกับเชื้อโรคนะคะกลัวโควิด สิบเก้า มากๆนะคะก็สามารถใช้เป็นตัว hand foam ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวมือแห้งเช่นกันนะคะพร้อมกับมีฟองโฟมนุ่มๆนะคะให้เราสนุกกับการล้างมือด้วยค่ะ ทั้งสองตัวนะคะสามารถใช้ได้ในเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไปนะคะใส่สามารถใช้ได้บ่อยตามต้องการไม่มีผลทำให้ผิวระคายเคืองเลยค่ะ